โอ้โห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  โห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 น่ากลัวไหม ละหลานลุงซานต้ามาแวว
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox นะครับในด่านที่มีชื่อว่า Escape Santa Bob Obby ช่วงสัปดาห์แห่งคริสต์มาสอย่างนี้ต้องเล่นอะไรแบบนี้นะครับ มาเรามาเล่นกันเลยดีกว่านะฮะเราจะต้องหนี อ่าจากคุณลุงซานต้าสุดน่ากลัวให้ได้นะครับผมและนี่คืออะไรเอ่ย เราอยู่ที่ไหน เราอยู่ขั้วโลกขั้วโลกเหนือหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นแถวบ้านคุณซานต้าก็ได้นะเออไม่แน่ นะครับผมไหนอะไรอะ Are you ready for your tour of Santa Workshop อ๋อ ที่นี่คือเวิร์กช็อปของคุณซานต้างั้นเหรอ จริงปะเนี่ยไหนขอลองดูหน่อย พร้อมแล้วครับ คุยได้ไหม คุยไม่ได้เนาะ <laughs> โอเค มา พร้อมยัง ด่านแรกของเราคือกระโดดข้ามน้ำแข็ง ที่ลอยอยู่บนเหนือน้ำนะครับ โอเค น้ำแข็งของเราผ่านได้อย่างง่ายดายเราต้องเข้าบ้านนี้เนาะ อุ้ย เอาแล้ว โอ้ อุ้ยเพิ่งสังเกต <laughs> เพิ่งสังเกตไอ้ตรงข้างล่างมันหัวล้อใส่ด้วย อันนี้อะไร ตารางของขวัญเหรอ This wasn't part of the tour นี่คือไม่ใช่ส่วนหนึ่งของทัวร์งั้นอ่ะ อ่ะ โอเค แต่ว่าหลังจากที่ดูดูหลายคนนะ รู้สึกว่าจะผ่านยากนะ <laughs> ตายเอาตายเอาเอา นั่นไงไปว่าเขาเอ้ยแต่เอ้ย การมีซีนตายที่แบบว่า เฮ้ย create อยู่นะ create อยู่นะ เออนานๆเห็นอะไรแบบนี้ โอเคครับ อันนี้น่าจะเป็น checkpoint อ่าใช่จริงด้วย ผ่านได้อย่างง่ายดายไป stage ต่อไปเลยจ้ะ กดครับ เปิดประตู อู้
โอ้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 มีใครมาแถวนี้ไหมข้าจะจับใส่ของขวัญให้หมดเลย
คุณลุงซานต้าตัวใหญ่มาเฮิมเลย ใครไปขยายส่วนให้แกวะน่ะ อุ้ย ลองด้วย ลองด้วย เอาไม้ไหมครับ เดี๋ยวยื่นไม้ให้ โอเค ไป เราต้องผ่านด่านหลังเลย ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย Oh my god อะไรวะเนี่ย เดินบนรางเลื่อนไม่พอต้องระวังของขวัญอีก โอเคมาฮึบเดี๋ยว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 ตั้งตัวตั้งหลัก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 ให้ดิ ตั้งหลักโอ้โห checkpoint เออรอดได้ไงวะเนี่ยอ่ะมาต่อไป only one of this button will drop down a ladder over there มีเพียงปุ่มเดียวนั้นที่จะอ่า ปล่อยบันไดลงมานะครับอ้าวมีปุ่มเดียวเหรอ แล้วประตูเข้าไม่ได้เหรอ เข้าไม่ได้แฮะ อ่ะ แล้ว นี่มันกับดักปุ่มนี่หว่า ถ้าจะให้ลองหมดก็คือตายหมดใช่ไหมเนี่ย อ่ะปุ่มนี้ ตาย อ่ะ ดูซิว่าจะเป็นคนโชคร้ายหรือเปล่า ผมเอาปุ่มนี้ เฮ้ย อย่างน้อยก็ยังมีโชคนิดนึง โชค ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ <laughs> โอเค ผ่านครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลังแม่งเลื่อนด้วย ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน กระโดดไป กระโดดไป เออ ไต่ไต่ไต่สวยครับ นี่เราเข้ามาที่ไหนวะเนี่ย ส่วนโรงงาน ผลิตของขวัญของคุณลุงซานต้านะฮะ สวัสดีคุณลุงซานต้าขอดูใกล้ๆหน่อยอยากเห็นใกล้ๆหันไปไหนวะน่ะ
โอ้โหโหโห
เออโอเคระวังท่อนะฮะ โดนหรอโดนหรอเมื่อกี้เดี๋ยวโอ้ยผมว่าผมไม่โดนนะ โดนได้อย่างไรอ่าอ่ามามามา อุ้ยข้ามเลยไหมข้ามเลยดีกว่าข้ามแบบเฉียงใช้เทคนิคนิดนึงโอเคอันนี้อย่าโดนนะสุดยอด checkpoint โอเคต่อไปเข้าที่เดี๋ยว <laughs> ทะลุอย่างนี้เลยเหรอ ได้เลยนี่โอเค อ่าวงกตวงกตท่อ อ่าท่อระบายอากาศนะฮะทางไหนทางไหนทางนี้มีทางเดียวลงเลยครับสไลด์โอ้โหหน้าแหกหน้าแหกหมดแล้ว หนีเร็ว เราต้องออกจากที่นี่ให้ได้ มาครับโผล่ไหนห้องสมุดเหรอ อู้ ด่านของขวัญ ด่านของขวัญอีกแบบหนึ่งนะฮะของขวัญหมุนติ้วโอเคข้างล่างอย่าเผลอลงไปนะ ถ้าเผลอลงไปเราอาจจะกลายเป็นของขวัญของคนอื่นก็ได้ <laughs> ผ่านอย่างง่ายดายโอเคไม่ยากไม่ยากต่อไปหูกรอบของขวัญเพียบเหยียบได้เนาะยังเหยียบได้นะฮะสบายสบายอุ้ยวันดีเอลด้วยปะ จะเรียกว่าเอลได้ไหมไม่ไม่ไม่ใช่เอลแล้วล่ะโอเค look for a key to open that vent over there เราต้องหากุญแจเพื่อเปิดช่องระบายอากาศนะครับว่าแต่มันอยู่ตรงไหนอ้าวเจอพอดี <laughs> ฮัลโหลนี่ซ่อนอยู่นี่เหรอ มา โอเคครับ ไปเปิดช่องเปิดช่องเอาติดอะไรวะเอาเอาเอาติดติดติดผมว่าผมลืมอะไรบางอย่างกดคีย์ <laughs> โอเค ก็แค่เนี้ยทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากนะเราอะ <laughs> ขอโทษฉันขอโทษไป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 กันต่อมาครับเราจะต้องหนีออกจากที่นี่ให้ได้ ไต่ท่อไปเรื่อยๆ ท่อระบายอากาศโผล่ไหนครับเนี่ย โอ้ของขวัญเยอะเหลือเกินขอเปิดอันหนึ่งได้ปะไม่ได้ของขวัญอันนี้มันอันตรายไป เราไม่สามารถเปิดของขวัญได้โอเคแล้วไปทางไหนต่อเหมือนจะต้องปีนใช่ไหม อ่าเดี๋ยวนะขอดูทางก่อน ทางไปไม่ได้อ่าแล้วมาทำไมวะเนี่ย <laughs> ทางต่อไปมันอยู่ตรงนี้โอเคปึ๊บ อุ้ยมีน้ำแข็งด้วยโอ้อย่าตกนะอย่าตกนะ ใจเย็นๆนายแค่ตก โอเคมามามาเฮ้ยเฉียววิ่งหน้าต่างออกนี่ปะออกนี่เลยเนาะปึ๊บโอ้ยสูงขนาดนี้ขาไม่หักได้อย่างไร checkpoint ครับ ด่านนี้เป็นด่านอ่าลูกกวาด candy งั้นเหรอ โอ้ใหญ่มากๆเดินไปจะเหนียวเท้าไปเนี่ย <laughs> เต็มอุดมไปด้วยน้ำตาลเอาเดินทะลุเสาได้ด้วยฮึบโอเคไม่ยากไม่ยากโอเคต่อไปตรงนี้ใช่ทางทางแบบเล็กนิดเดียวกว้างแค่ประมาณสิบเซนติเมตรอุ้ย warp งั้นเหรอ นี่เราจะไป warp ที่ไหนกันนะมันช่างน่าสงสัยเหลือเกินว่านี่จะพาเราไปไหนพร้อมยังฟ็อกซี่พร้อมแล้วไปด้วยกันเลยนะหนึ่งสองเฮ้ย โผล่ไหน อย่าบอกว่า fight boss อ๋อไม่ยัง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 ไม่ใช่ fight boss เขายังชั่วหน่อย <laughs> รีบยังไม่อยากรีบจบใช่ไหมใช่แล้ว <laughs> จบเร็วเดี๋ยวคลิปสั้นไป โอเคเขาบอกว่าแล้วโอเค so I don't think the toy room is doing the best right now โอเคฉันไม่คิดว่าของเล่นในห้องนี้นะฮะจะไม่ใช่ของเล่นที่ดีที่สุดใช่ไหมเออคงงั้นแหละมั้งครับ ว่าแต่อะไรวะเนี่ย finger finger fingerboard อ่ะเขาเรียกอย่างนั้นปะเฮ้ยอ้าว ตกลาวาเฉย <laughs> จะไปดูชัดๆก่อนโอเคเราต้องกระโดดให้ดีนะฮะมันหมุนด้วยโอ้ยโอ้ยมึนหัวจังมึนหัวจังใจเย็นแป๊บหนึ่งคนเล่นก็มึนหัวจะโดดได้ไหมเนี่ยโอ้ยโดดได้ด้วยมาเต็มมวลมึนหัวอีกรอบนะ มา <laughs> โอเคโดดอ่ะ ฟ็อกซี่ ฉันขอโทษเราจะต้องมึนหัวอีกรอบแล้วเนี่ยอืบอ่ะเฮ้ยเกือบล่วงโอเคระวังโอ้โหเฉียวไปนิดเดียว โอเคระวังหามุมหามุมดีๆแป๊บ หามุมดีๆแป๊บอ่าอ่าโอเครอดแล้ว เอ่อแป๊บนึงนะขอยืนเฉยแป๊บ ทำไมล่ะ โอเคมาพร้อมต่อไป เดินต่อเดินต่อ อันนี้เลโก้นะฮะตัวต่อเลโก้โอ้โหถึงได้ไงวะเนี่ย ไต่สูงขนาดนี้โอเคมาผ่านแล้วครับ ไปอุ้ยเข้า chapter ต่อไปเลยเหรอ checkpoint ฮะเยี่ยม โอเค this is a speed pad touch is too fast uh, run fast ถ้าแตะไอ้นี่เราจะวิ่งเร็วเออยังไม่ทันพูดถัดขับเลย <laughs> อ่าฟ็อกซี่นายพร้อมแล้วใช่ไหมที่จะอ่ามึนหัวกันอีกรอบหนึ่งมาอืบจ้าฮูเดี๋ยวนะทางไหนต่อเนี่ยไม่ได้ดูทางอืบโหผ่านได้อย่างผ่านได้อย่างไรอืบเฮ้ย เลี้ยวผิดไปหน่อย sorry ไม่ต้องมาขอโทษเลย อืบ โอเคเฮ้ยจะโหเฉียวฮึบอันนี้เอาอันใหญ่เน้นอันใหญ่ไว้ก่อนโอเค ก็แค่นี้แหละขอแป๊บขอเวลาแป๊บหนึ่งได้ไหมทำไมเหรอ <laughs> มาไปต่อ อุ้ยยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ยยังมีกองของขวัญโอ้โหกองของขวัญเพียบเลยอย่าเปิดสักอันหนึ่งอะแต่อย่าดีกว่าเดี๋ยวเป็น jump scare เฮ้ยผ่านได้ไงวะ นึกว่าล่วงไปแล้วเนี่ยโอเคสุดยอดผ่าน checkpoint อู้ checkpoint ตีเหมือนกันนะดีเหมือนกันอันนี้คืออะไรอ่ะอู้ของเล่นรถไฟ นั่นเองนะอุ้ยเพิ่งเห็นเอลใช่ไหม อ่าน่าจะเป็นเอลนะฮะโอเคค่อยๆกระโดดปึ๊บค่อยโดดค่อยโดดหนึ่งสองฮึบโอเค สวยหนึ่งสองฮึบโอ้ยรอดได้อย่างไรอ่ะแล้วคนนี้เอาเหมือนจะให้พูดโอเคมาแล้วเอาพวกเอลนะฮะได้ทำการอ่าทำกล่องของขวัญขนาดยักษ์มานะครับเพื่อที่จะไปประตูไปยังประตูได้นะครับนั่นก็คือประตูนี้เลยนะฮะมา ว้าว ว้าวนั่นใช่กล่องของขวัญยักษ์ใช่ไหมกล่องของขวัญยักษ์เหรอเราอยู่ในกล่องของขวัญยักษ์ครับโอเคเดินบนสายไฟ สายไฟ ประดับนะฮะโอเค มาว่าแต่อุ๊ยเอ้าโดนเหรอ เดี๋ยว โดนหรอ โดนได้อย่างไรฮึบโอเคค่อยๆโดดนะค่อยๆฮ่าอ่าโอเค checkpoint แต่ยังไม่จบนะฮะสำหรับหน้ากล่องของขวัญยักษ์แห่งนี้ มาครับต้องไปทางไหนล่ะทางนี้เหรออ้าว มึงหลอกดีหว่าอึ๊บโอเคผ่าน หลังๆเริ่มแบบ แล้วไงอะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆทีละนิดทีละนิดแล้วนะฮะโอเคแล้วมันต้องไปทางไหนวะเนี่ยทางนู้นเหรอ โอเคไปอุ้ยแต่ไม่น่าโดดถึงต้องโดดฝั่งนี้อ่ะโอเคสวยฮ่าอย่าตกฮ่าหัวติดตัวเราสูงไปอือโอเคออกแล้วครับไม่อยู่แล้วจะอยู่ทำไม โอเคต่อไปอะไรเอ่ยคุณลุงซานต้านะครับกำลังกินนมแล้วก็คุกกี้นะครับเราควรที่จะอ่าหลบเขานะครับเพื่อที่จะไปยังประตูให้ได้โอเคหลบเขาแล้วจะไปทางไหนได้บ้างทางนี้ ทางนี้ไม่มีไม่มีทางอื่นเลยใช่ไหมทางนี้ไปได้ไหมไปไม่ได้ครับตัน <laughs> หลบเหรอ แล้วเราจะสายตาโอ๊ยอ้าว ไม่ ซานต้ากินฉันไปแล้ว เอ้าอ๋อบังคับเหรอ อ๋อบังคับเข้ามาอยู่แล้ว โอเคบังคับเข้ามาอยู่แล้วครับอะไรอ่ะตอนนี้ฉันถูกซานต้ายักษ์กินเข้าไปข้างในนะครับเราต้องหาทางออกจากที่นี่ให้ได้อุ้ยมีคนโผล่มามีคนโดนกินเป็นเราด้วย <laughs> มาเราไปอุ้ย อุ้ย มีคนตายด้วยในนี้ ในนี้มีคุกกี้มือหัวคน บอกเลยว่านี่คือลิ้นใช่ไหมเนี่ยโอ้โหอยากบอกว่าอี่มากเส้นเลือดอี่มาก แล้วก็นี่ส่วนของโครงกระดูก กระดูกซานต้าหรือกระดูกคนอื่นอ้าว โอ้ยโอเคมาค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะลูกนะไป ค่อยๆไต่ฟ็อกซี่ก่อแขนฉันแน่นๆให้ดีอย่าเพิ่งบนหัว <laughs> โอเค checkpoint ครับอุ้ยไต่อะไรเนี่ย โอ้โหส่วนของหัวใจเหรอ ส่วนของหัวใจ เอ๊ะเดี๋ยวนะผมสงสัยอย่างหนึ่งเอ่อมันอยู่ท่าไหนวะเนี่ย คือปากอยู่นี่แต่หัวใจอยู่ข้างบนหัวหัวใจอยู่เหนือปากเหรอ ซานต้าประเภทไหนเนี่ย นี่แกเป็นปีศาจแล้วไม่ใช่แบบเออคนธรรมดาแล้ว นะ ดูดิหัวใจ เสียงหัวใจผมดอต้องไต่หัวใจใช่ไหมเนี่ยอ้าวหลอกนี่หว่า <laughs> มันขึ้นไม่ได้อะอ๋อโอเค ต้องกระโดดสูงๆอิ๊ชอ๋อ โอเคผ่านแล้วครับ เรียบร้อยอุ้ยอะไรเนี่ย ลงไปในกระเพาะเหรอ อย่าบอกอ้าว ฮะ อ้าวเดี๋ยว อ้าวค้างแป๊บหนึ่งรี checkpoint ได้ไหม เอามันค้างอ่ะ เดี๋ยว คุณผู้ชมมันค้างอุ้ย reset ดีไหมอ่ะ เอา reset อ่ะ อ๋อโอเค reset ได้ตกใจหมดนึกว่าแบบเออ โอเคลงไปในกระเพาะครับกระเพาะสุดอีหุ่นลึกขนาดไหนเนี่ยอ๋อ ออกไหนอ่ะ อุ้ย <laughs> ออกทางตุ๊ด ออกทางตุ๊ดทางของซานต้ากันเลยดิโอเคต่อไป spawn a slate using the purple button then press the green button to go spawn อะไรอ่ะขอลองดูหน่อย ใช้กดเหรออืมอ๋อ รถเขาเรียกว่าไงอ่าของอ่าเขาเรียกว่าอะไรวะหมอสโนแล้วไปไงเอาแล้วไปไงอ๋อต้องกดนี่สตาร์ทวู้และอ้าว ยังไงอะ <laughs> เอาแค่นี้เหรอแล้วผมมาแค่นี้เหรอแค่นี้โอเคไปคือยังไง <laughs> คือยังไง นี่ฉันหนาวมากเลยนะคิดว่ามันข้ามไอ้ไอ้น้ำตรงนี้ได้ไหม ถ้าไม่ได้นี่คือเริ่มใหม่หมดเลยนะ <laughs> ไกลเลยนะบอกให้ปั๊บอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ แม่นึกว่าจะแบบเรียบร้อยซะละวู้ฮู้ ในที่สุดเราก็ถึงจุดสิ้นสุดของด่านนี้แล้วนะครับผมเราหนีพ้นจากซานต้าได้แล้วนะฮะซานต้ายักษ์นะฮะเฮ้ยทาสีตัวได้เอาสีแดง <laughs> เดี๋ยวนะสีขาว เออสีขาวดีกว่าเหมาะกับสถานการณ์แล้วก็หน้าไปเดี๋ยวหน้าอย่างเงี้ยเหรออ่าหน้านี้ก็ได้ เออ <laughs> โอเคเอาหน้านี้แล้วกันหน้านี้เป็นปกโอเคก็ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะครับก็อาจจะมีด่านแนวแนวคริสต์มาสมาให้ได้ดูกันตลอดสัปดาห์นี้เลยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องนายอ่าช่องนายแมวดำด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องนี้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นติดตามกันให้ดีสำหรับวันนี้ผมนายแคตโตะหรือนายมาดำกับน้องฟ็อกซี่ของเราขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายครับ